ยินดีต้อนรับสู่ Bike World ช่องของคนรักรถสองล้อที่นี่เราจะพาคุณไปพบกับโลกของจักรยานยนต์ที่หลากหลาย ทั้งรีวิวรถรุ่นใหม่สเปคแบบเจาะลึกและประสบการณ์จริงที่คุณหาที่ไหนไม่ได้ ถ้าคุณชอบความเร็วความแรงและความรู้เกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดทุกการอัปเดตจากเรา วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับสุดยอดรถจักรยานยนต์ที่กำลังเป็นกระแสในปี 2025 อย่าง Honda Goldwing Wave 2025 ซึ่งถือเป็นการผสมผสานที่แปลกใหม่และน่าสนใจมากที่สุดของปีนี้ หลายคนอาจสงสัยว่า Wave กับ Goldwing จะรวมกันได้อย่างไรแต่ Honda ได้ทำในสิ่งที่ไม่เคยมีใครคาดคิดมาก่อน Honda Goldwing Wave 2025 คือการหลอมรวมระหว่างความหรูหราและเทคโนโลยีล้ำสมัยของ Goldwing เข้ากับความเรียบง่ายประหยัดน้ำมันและทนทานของ Wave กลายเป็นรถที่เหมาะกับทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวัน และการเดินทางไกลในวันหยุดสุดสัปดาห์ รูปลักษณ์ภายนอกของ Goldwing Wave 2025 ถูกออกแบบใหม่ทั้งหมดโดยยังคงเอกลักษณ์ของทั้งสองรุ่น ไฟหน้า LED ดีไซน์โฉบเฉี่ยวพร้อมระบบ Daytime Running Light และ fairing ด้านข้างที่ช่วยเพิ่มความสปอร์ตแต่ยังดูหรูหรา ขนาดของรถไม่ใหญ่เท่า Goldwing รุ่นดั้งเดิมแต่ใหญ่กว่าเวฟเล็กน้อย ซึ่งช่วยให้ผู้ขับขี่ควบคุมรถได้ง่ายขึ้นในเมือง และยังให้ความรู้สึกมั่นคงเวลาเดินทางไกล เครื่องยนต์ของ Goldwing Wave 2025 เป็นแบบ 2 สูบขนาด 500 ลูกบาศก์เซนติเมตรที่ให้ทั้งพละกำลังและความประหยัดในการใช้งาน ระบบเกียร์อัตโนมัติพร้อมโหมดแมนนวลสำหรับผู้ที่ต้องการสัมผัสการขับขี่แบบสปอร์ต ระบบกันสะเทือนหน้าแบบเทเลสโคปิก และด้านหลังแบบ Pro-Link ช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลและเกาะถนนได้ดีแม้ในทางโค้ง ในด้านเทคโนโลยี Honda ไม่ทำให้ผิดหวังเพราะรุ่นนี้มาพร้อมหน้าจอ TFT ขนาด 7 นิ้วรองรับระบบนำทาง GPS การเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนผ่านบลูทูธและระบบ Honda Smart Voice Control ที่สามารถสั่งงานด้วยเสียงได้อย่างแม่นยำ ผู้ขับสามารถรับสายฟังเพลงหรือดูเส้นทางได้โดยไม่ต้องละมือจากแฮนด์ เบาะนั่งของผู้ขับและผู้โดยสารถูกออกแบบมาอย่างพิถีพิถัน ใช้วัสดุระดับพรีเมียมพร้อมระบบอุ่นเบาะสำหรับการขับขี่ในฤดูหนาว นอกจากนี้ยังมีระบบปรับอุณหภูมิอัตโนมัติที่สามารถปรับตามสภาพอากาศได้อีกด้วย อีกหนึ่งฟีเจอร์ที่ทำให้ Goldwing Wave 2025 โดดเด่นคือระบบ Cruise Control ที่ช่วยให้การเดินทางไกลเป็นเรื่องง่ายเพียงปลายนิ้วสัมผัส ไม่ต้องคอยจับคันเร่งตลอดเวลานอกจากนี้ยังมีระบบ Traction Control ABS และโหมดขับขี่ให้เลือกถึง 4 โหมดทั้งแบบ Eco Normal Sport และ Touring ตามสภาพถนนและการใช้งาน Goldwing Wave 2025 ยังมีช่องเก็บสัมภาระด้านข้างและท้ายรถ ที่สามารถจุของได้มากกว่ารถจักรยานยนต์ทั่วไปถึง 2 เท่าเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการเดินทางไกลหรือขนของจำนวนมาก ระบบกุญแจเป็นแบบ smart key ที่สามารถสตาร์ทรถโดยไม่ต้องใช้กุญแจเสียบ และยังมีระบบการขโมยแบบอัจฉริยะอีกด้วย ในด้านความปลอดภัยรุ่นนี้มาพร้อมกับระบบเบรก ABS ทั้งหน้าและหลัง ระบบเตือนจุดอับสายตา ระบบไฟฉุกเฉินอัตโนมัติเมื่อเบรกกระทันหัน และระบบกล้องมองหลังที่ช่วยให้การถอยจอดเป็นเรื่องง่ายขึ้น แล้วราคาล่ะ สำหรับราคาของ Honda Goldwing Wave 2025 ในประเทศไทยเริ่มต้นที่ประมาณ 295,000 บาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าสำหรับฟีเจอร์ระดับนี้ โดย Honda ยังมีโปรโมชั่นผ่อนชำระเริ่มต้นที่เดือนละ 5,500 บาทเป็นเวลา 60 เดือนพร้อมรับประกันเครื่องยนต์นานถึง 5 ปีหรือ 100,000 กิโลเมตร หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมต้องเลือก Goldwing Wave แทนที่จะซื้อเวฟรุ่นปกติหรือ Goldwing รุ่นท็อปคำตอบก็คือรุ่นนี้ให้ทั้งความสบายในระดับทัวริงพร้อมความคล่องตัวที่เหมาะกับการใช้งานในเมือง ได้ทั้งสองโลกในคันเดียวไม่ต้องเลือกระหว่างความหรูหรากับการใช้งานจริง ผู้ขับขี่ที่ได้ทดลองขี่ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า Goldwing Wave 2025 ให้ประสบการณ์ที่แตกต่างจากมอเตอร์ไซค์ทั่วไป เสียงเครื่องยนต์ที่นุ่มนวลระบบช่วงล่างที่มั่นคงและเทคโนโลยีที่ทันสมัยทำให้ทุกการขับขี่เป็นเรื่องสนุกและน่าประทับใจ แน่นอนว่าการดูแลรักษาเองก็ไม่ยุ่งยาก เพราะ Honda ออกแบบให้รุ่นนี้สามารถเข้ารับบริการได้ที่ศูนย์ Honda ทั่วประเทศและอะไหล่ต่างๆ ก็มีจำหน่ายทั่วไปโดยไม่ต้องรอนานหรือสั่งจากต่างประเทศ ไม่ว่าคุณจะเป็นนักเดินทางสายทัวริงหรือผู้ใช้รถในชีวิตประจำวัน Goldwing Wave 2025 คือตัวเลือกที่ตอบโจทย์ทุกด้าน ทั้งดีไซน์เทคโนโลยีสมรรถนะและราคา ความคุ้มค่าที่เหนือกว่ามอเตอร์ไซค์ทั่วไปในตลาด ถ้าคุณกำลังมองหารถจักรยานยนต์ที่ให้มากกว่าแค่การเดินทาง Honda Goldwing Wave 2025 คือคำตอบที่ใช่และไม่ใช่แค่ในปีนี้แต่เป็นการลงทุนที่คุ้มค่าในระยะยาว อย่าลืมว่าโลกของมอเตอร์ไซค์นั้นกว้างใหญ่ และที่ Bike World เราจะพาคุณไปสำรวจทุกมุมของโลกใบนี้ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้ ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้กดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญกดติดตามช่อง Bike World แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ